ชาวราศีสิงห์ฮะกับ เรื่องที่คนโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะสิบเจ็ดถึงยี่สิบสามนะครับเดือนมีนานะฮะ ซึ่งนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเป็น เลยช่วงกลางเดือนไปแล้วนะครับก็เข้าสู่ช่วงปลายเดือนทีนี้มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับ งานเงินนะครับหรือว่าอะไรที่สำคัญที่สุดนะครับมาครับเรื่องแรกครับคือเรื่องของงานนะอันนี้ชัดเจนมาก จังหวะดาวการงานนะฮะสัปดาห์นี้คือไม่ธรรมดาคือมันจะมีอุปสรรคติดขัดกิ๊กกิ๊กกักกักนะฮะพอสมควร และที่สำคัญระมัดระวังด้วยนะครับดาวประจำตัวของเราโคจร เข้าไปสู่ตำแหน่งมรณะนะครับ หนึ่งก็ระวังป่วยไข้ไม่สบายนะฮะหรือสองครับช่วงนี้ ดาวที่โคจรเจอดาวราหูช่วงนี้ระวังจะเรียกว่า มีปัญหานะครับเกี่ยวที่ทำงานนะฮะแล้วก็ที่บ้านนะครับช่วงนี้มันจะยุ่งยุ่งหลายเรื่องหน่อยนะครับบางทีมันเป็นช่วงของเราปลีกวิเวกนะฮะคือเบื่อเบื่อคนนะฮะเบื่อคนเซ็งคนนะฮะฉะนั้นช่วงนี้หรือสัปดาห์นี้นะครับก็ ระมัดระวังกายใจนะฮะเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าดาวประจำตัวของเราตอนนี้เหมือนถูกจ้องจับผิดหรือ โดนเขม่นนะฮะทั้ง ครอบครัวนะครับแล้วก็ที่ทำงานฮะเพราะดาวอาทิตย์เจอราหูที่ไรปุ๊บราหูมาเล่นงานอาทิตย์นะฮะ มันก็ทำให้ช่วงนี้มีคนจดจดจ้องจ้องนะครับทำงานพลาดตรงไหนนะครับหรือทำงานหลุดตกหล่นอะไรพวกนี้นะฮะฉะนั้นระวังเรื่องงานแล้วก็การดำเนินชีวิตนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้เป็นพิเศษนะครับมันจะดูตึงๆหน่อยนะฮะหรืออย่างน้อยก็จะมีคนขัดแข้งขัดขาขัดคอนะฮะทำให้ชาวสิงห์ค่อนข้างจะ มีความไม่มีเรียกว่ามีสมาธินะครับในการทำงานอันนี้เรารู้ดวงล่วงหน้านะครับ ก็จะได้เตรียมป้องกันหรือหาวิธีที่จะทำให้งานมันราบรื่นหรือภารกิจเรามันไหลลื่นต่อนะฮะ มีความห่วงกังวล เรื่องของครอบครัวนะครับหรือว่าใครสักคนในครอบครัวนะครับในช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะฉะนั้นแต่ว่าทำอะไรไม่ได้บ้างนักนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าอึดอัดนะฮะฉะนั้นถ้าเราเห็นสังเกตดีๆครับมันเกิดความอึดอัดใจนะครับ แต่ที่นี้ครับมันก็เป็นแค่ชั่วคราวนะฮะผ่านมาผ่านไปทุกอย่างไม่ยั่งยืนอยู่แล้วฉะนั้น มันก็ ทำอารมณ์นิดนึงแล้วกันนะอ่าแล้วก็ที่สองคือพยายามโฟกัสเรื่องงานนะฮะก้มหน้าก้มตาทำงานกันเราไปครับใครจะ ว่าอย่างไรเรามีหน้าที่อะไรก็ทำกันเราไปนะฮะแล้วก็ต่อมาอย่างครับในช่วงนี้ ดวงเกี่ยวกับผู้ใหญ่เมตตาอ่ะอย่างดีนะครับนี่คือจุดเด่นของสัปดาห์นี้ฮะคือผู้ใหญ่ผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ใครที่เป็นมิตรต่อเรานะครับบางทีจะมี โอกาสได้ช่วยหรือมีโอกาสจะ สนับสนุนนะฮะส่งเสริมบางทีก็จะเอางานที่ ทำให้เราสร้างชื่อหรืองานที่ทำให้อย่างน้อยเราก็สบายใจนะครับในการใช้ชีวิตในแต่ละวันได้ดีขึ้นนะครับอย่างน้อยก็โอเคละมี ผู้ใหญ่นะครับบางคนอาจจะไม่ใช่ผู้ใหญ่ของที่ทำงานเพราะบางคนทำงานฟรีแลนซ์นะครับก็จะเป็นคนที่เรารักเคารพและศรัทธาท่านจะช่วยเหลือนะครับในเรื่องนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ประการต่อมา มุมดาว ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะครับสัปดาห์นี้การเดินทางมีการติดขัดเล็กๆน้อยๆนะครับจะไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กับใครนะครับช่วงนี้ เผื่อเวลาอ่าแล้วก็เตรียมเตรียมอารมณ์นิดนึงว่าถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจนะครับจะอย่างไรนะครับบางทีมีเหตุปัจจัย ให้ถูกเลื่อนนัดผิดนัดหรืออะไรแทรกด่วนนะฮะสังเกตดีๆฮะว่าช่วงสัปดาห์นี้มันมีบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจนะครับ แล้ว ทั้งมีคนช่วยหรือไม่มีคนช่วยแต่อย่างน้อยเราก็พยายามอย่าเครียดกับสถานการณ์นะฮะสัปดาห์นี้มีอะไรตึงๆเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวผ่านได้ครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าไม่ใช่แบบ อยู่ยาวนะฮะมันอยู่แค่ระยะสั้นๆนะฮะมันก็เหมือนเป็นบททดสอบอะไรช่วงสัปดาห์นี้เป็นพิเศษนะฮะข้อดีอย่างคือวาจาเด่น ช่วงนี้พูดคุยโน้มน้าวใจคนสำเร็จ ขายงานได้หรืออย่างน้อยถ้าจะคุยต่อรองเจรจาผลประโยชน์ต่างๆนะฮะก็ประสบผลสำเร็จครับเห็นไหมมันก็มีเรื่องดีๆของมันนะฮะ แล้วก็ระยะนี้ยังมี คนสนับสนุนนะครับก็จะเป็นคนในครอบครัวก็ยังโอเคอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเรามีความห่วงกังวลกับใครบางคนแค่นั้นนะฮะ แล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้เรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะครับ ดวงดาวการเงินนะฮะช่วงนี้ยังพอหมุนได้นะครับเอาจริงๆก็ให้สบายใจได้ข้อหนึ่งคือเงินหมุนได้ถึงแม้จะรายจ่ายเยอะนะฮะมันอาจจะไม่ได้แบบฟุ่มเฟือยเหมือนสมัยก่อนนู่นนะฮะเพียงแต่ว่าหมุนได้แก้ปัญหาสำเร็จนะฮะแล้วก็การทำงานเชิงรุกดีนะครับแล้วก็มีโอกาส ที่จะได้พบเจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือได้เจอคนสำคัญสำคัญนะครับและผลงานต่างๆหรือเรื่องเงินก็หมุนได้เรื่องครอบครัวถ้าดูโดยรวมนะครับยังไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ใหญ่โตนะฮะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายนี่ต้องเตือนนิดนึงฮะระวังป่วยไข้ไม่สบายอย่างตอนแรกนะครับติดเชื้อง่าย หรือโรคประจำตัวช่วงนี้รบกวนนะครับนี่คือสิ่งที่เตือนนะฮะแล้วก็เรื่องสำคัญนะฮะสุดท้ายช่วงสัปดาห์นี้นะครับมีงานแทรกด่วนฉับพลันเข้ามาซึ่งเป็นงานที่โอเคนะมันจะสร้างชื่อกันแล้วนะฮะฉะนั้นก็ให้สบายใจเรื่องของการงานได้ว่าอย่างน้อยมีเรื่องงานที่ ถ้าท้ายสุดครับผลงานได้อย่างที่เราต้องการหรือพอใจนะครับโอเคครับต่อมาเลขมงคลครับมีนะครับมีเลขสาม ห้า เจ็ด ศูนย์นะฮะแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขเก้าครับสีที่ถูกโฉลกครับมีสีแดงขาวชมพูเขียวแล้วก็สีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีฟ้าแล้วก็วันที่ดีครับมีวันจันทร์พุธแล้วก็วันเสาร์นะครับวันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะฮะฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีน ห้องครัวครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาหรือปัดกวาดเช็ดถูเท่าที่ทำได้นะครับกระตุ้นโชคลาภนะฮะ นี่คือดวงชะตาของวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม นะครับเดือนมีนาโชคดีมีความสุขนะครับในสัปดาห์นี้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ